ใครที่ตอนนี้อยากทักมาหาคุณเหลือเกินขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน เก้าถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เก้าไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู สองไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ คิงถือถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก The Emperor นะคะ พลังงานของคนราศีเมษ มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุไฟนะคะ ที่ขึ้นมาในพลังงานของคุณ เป็นคนมีเหตุผลนะคะ มีความนิ่ง มีความเงียบ เป็นคนที่จริงจังจริงใจนะคะ เป็นคนอบอุ่นอ่อนโยน เป็นคนที่โรแมนติก หัวใจตอนนี้นะคะ เหมือนยังไม่ ไม่เจอใครที่เป็นคนที่ใช่ มองหาต่อไป เฟ้นหาต่อไปจนกว่าจะพบเจอคนที่ใช่ มีความเชื่อว่ายังไงก็จะต้องเจอคนคนนั้น เขาจะต้องรอคุณอยู่ในปลายทางที่ไหนสักที่นะคะ พลังงานของเก้าถ้วยเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้ามาชอบ แต่ยังไม่ได้เลือกใคร ยังไม่พบเจอคนที่ใช่อย่างจริงจัง เก้าไม้นะคะ หาต่อไปไม่ถอดใจยังคงเชื่อมั่นว่าปลายทางข้างหน้าจะมีคนที่ใช่ คนของคุณรอคอยคุณอยู่สองไม้นะคะ ก็เป็นเป้าหมายในอนาคตนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยในอนาคต ตอนนี้ยังไม่เจอ ยังมาไม่ถึง คิงถือถ้วยอบอุ่นจริงใจ สายโรแมนติก The Emperor ก็มีความเป็นผู้ใหญ่ มีเหตุผล มีความนิ่ง มีความใจเย็นมากพอนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของคนที่อยากทักมาหาคุณกันบ้างว่าเขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของคนที่อยากทักมาหาคุณหน่อยนะคะ เขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของเขาหน่อย คนที่อยากทักมาหาคุณ The Empress นะคะ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน หนึ่งถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ห้าถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ ควีนถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุลมนะคะ ที่ขึ้นมา นอกจากอยากทักมาหาคุณแล้ว น่าจะหลงเสน่ห์คุณด้วยนะคะ พลังงานของ The Empress กับ The Emperor นะคะ รู้สึกใช่นะคะ รู้สึกว่าอยากคุย รู้สึกว่าอยากเปิดใจ หรือว่าอยากเริ่มต้นความรักกับคุณนะคะ อยากหยิบยื่นความรัก ความหวังดี ความจริงใจนี้ให้กับคุณ อยากชัดเจน อยากเปิดเผย อยากเปิดใจนะคะ มีความรัก มีความ อ่อนโยนนะคะ พลังงานของเด็กน้อยที่ที่มีความอ่อนหวาน มีความอ่อนโยน มีความขี้อ้อนนะคะ ในขณะที่ของคุณมีความอบอุ่นนะคะ มีความจริงใจเนาะ แล้วก็ห้าถ้วยที่ขึ้นมานะคะ ตัวเขาน่าจะเคยผ่านบทเรียนแย่ๆเกี่ยวกับความรักมาก่อนนะคะ แล้วก็ยังคงฝังใจกับความรู้สึกนั้นอยู่ หรือว่าอาจจะลืมไม่สนิทนะคะ ยังคงเป็นบาดแผลที่อยู่ในใจของเขาทำให้เขาระมัดระวังในการที่จะรักใครก็ได้นะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องราวของเขากันต่อนะคะ ทำไมเขาถึงอยากทักมาหาคุณ ขอดูเหตุผลที่เขาอยากทักมาหาคุณหน่อยนะคะ แต่เป็นพลังงานของคนที่อยากหยุดอยู่ที่คุณนะคะ เพราะเป็น The Empress ขึ้นมาแล้วก็คุณมี The Emperor เนาะ อยากได้ความรักจากคุณด้วยนะคะ นอกจากที่อยากทักมา ขอดูเหตุผลหน่อยนะคะ ทำไมถึงอยากทักมาหาคุณ คิงถือดาบนะคะ ชัดเจนจริงใจ เปิดเผย ตรงไปตรงมานะคะ ควีนถือเหรียญนะคะ รู้สึกว่าตกหลุมรักคุณแล้วนะคะ พลังงานของควีนถือเหรียญคือคนที่รักใครยากนะคะ เปิดใจรักใครยากก่อนที่จะเปิดใจรักใคร จะต้องมีการคิดทบทวนดีๆนะคะ วิเคราะห์ถึงความเหมาะสมถึงความเป็นคู่กันนะคะ เดินด้วยกันแล้วก็ไม่อายใคร คุณเป็นเป้าหมายในใจเขาหรือว่าเขาตกหลุมรักคุณแล้วนั่นเองนะคะ คุณตรงใจตรงสเปคเขามากๆเดอะซันความสดใสความชัดเจน เป้าหมายในอนาคต เป้าหมายที่ชัดเจน สิ่งที่เขาอยากให้เป็นในอนาคต หรือว่าเห็นคนแล้วนะคะ รู้สึกว่าชีวิตมีความหวัง รู้สึกสดใส กระชุ่มกระชวยนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ คิดถึงมากๆ หรือว่าชอบคุณมากๆนะคะ ชอบทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคุณเขาตกหลุมรักหมดเลย เขาชอบหมดเลยนั่นเอง คิงถือเหรียญนะคะ รู้สึกว่าเข้ากัน รู้สึกว่าตอบโจทย์ในใจของเขา รู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่คลิกกันมากๆ พลังงานของคุณที่มี The Emperor ของเขาที่ขึ้นมามี The Empress นะคะ เป็นความเหมาะสม เป็นความคู่กันอยู่แล้วนะคะ เป็นการตอบโจทย์กันถึงแม้ว่าจะมีความต่างกัน ไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่ง แต่ก็จะสามารถเติมเต็มกันและกันได้นะคะพลังงานของคุณดูเป็นผู้ใหญ่กว่า ส่วนของเขาดูเป็นเด็กกว่า ความเป็นเด็กกว่าความเป็นผู้ใหญ่ ความจริงจังกับความขี้อ้อน จะตอบโจทย์ จะเติมเต็มกันและกัน จะทดแทน จะ จะเชื่อมถึงกันและกันนะคะ ให้ชีวิตของคุณกับเขา รู้สึกว่าสมบูรณ์แบบขึ้น พลังงานของเขาห้าถ้วยที่ขึ้นมา ก็น่าจะเป็นผิดหวังจากคนอื่นนะคะ ผิดหวังจากเรื่องราวความรักมาก่อน ก็เลยทำให้ต้องคิดดีๆ ทบทวนดีๆ ถึงความเหมาะสม ถึงความรักที่จะอยู่ด้วยกันในระยะยาวนั่นเองนะคะ พลังงานของเขาก็อาจจะเป็นหนึ่งในคนที่เข้ามาจีบคุณ หรือว่าเข้ามาทำความรู้จักกับคุณก็ได้ แต่พลังงานของคุณเหมือนยังไม่พอใจในช้อยที่เข้ามา หรือว่าในคนที่เข้ามา คุณก็เลยยังไม่ได้เลือกใคร คุณยังคงมองหาอนาคตเผื่อจะพบเจอคนที่ใช่กว่านี้ แต่ว่าพลังงานของเขาที่ขึ้นมา คุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขามากๆ เขาอยากได้โอกาสจากคุณนะคะ เขาวางแผนไปจนถึงอนาคต มองไปจนถึงอนาคตของเขาได้ทะลุปุโป่งแล้วว่า เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิต เขาชอบทุกอย่างที่เป็นคุณ เขาหลงรัก เขาหลงเสน่ห์คุณมากๆนะคะ เขาถึงอยากทักมาหาคุณ อยากจะเป็นตัวจริงของคุณ หรือว่าอยาก ไปอีก step หนึ่งแล้ว อยากรุกมากกว่านี้แล้ว แต่ก็ไม่กล้า เพราะว่าท่าทางท่าทีของคุณก็เหมือนยังไม่พอใจในตัวเขาสักเท่าไหร่ หรือว่ายังไม่ได้เลือกใคร ยังไม่ได้เลือกเขาด้วยนะคะ เขาก็เลยกล้ากลัวๆที่จะทักมาหาคุณ หรือว่าจะตื้อคุณมากกว่านี้ จะรุกคุณมากกว่านี้นะคะ ก็เลยเป็นพลังงานของคนที่อยากทักมาหาคุณเหลือเกิน เพราะว่าคิดถึงคุณเหลือเกิน หลงรักคุณเหลือเกินนะคะ